ใครอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคนมีคนออกมาแล้ว
มีนเบฟ ใจเย็นนะ ถอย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 ออกมาได้ไหม
ถอยออกมาหน่อยไหม
ถอยออกมาดีกว่าไหม
ถอยหลังหน่อยไหมอ่ะ
ถอยหลังมาก่อนถอยหลังมาก่อน ถอยออกมาก่อน เดี๋ยวเขาด่าเอา
ไหนไผ่ นี่เต้ามาแล้วเรามารอเต้ากัน เราพยายามจะมาตรงมุมนี้นะทุกคน ไผ่หลิว ไผ่ไผ่หยุด
ถอยถอย มาออกออกจากตรงนั้นมาก่อน เออออกมาออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวเขาด่าแม่
แป๊บหนึ่งนะทุกคนไปไปนัดจุดกันเต้านัดจุดละ
ไปไปไป เขาด่าแม่ด่า
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เต้าเขานัดจุด
มีความยังไงของมัน
ไผ่ ไผ่ เออ รถมาแล้วอ่ะ รถมาแล้วนะทุกคนอาจจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวอ่ะ
ใช่ใช่พี่เขาให้ของ
หา
ไม่มาไม่มาไม่บอกน้องแรงน้อง แต่ว่าพี่พี่พี่มันมาคันมาคัน แล้วเหยียบเหยียบลง บอกว่าถึงไผ่หลิวค่ะ ว่าทุกอย่างมันจะดี
อะไรนะ ปวดท้อง ขึ้นแล้วหายแล้วขอบคุณนะคะ
ดูเด็กดีใจได้ของ ไผ่ไผ่อันนี้คนในไลฟ์
โอ้ มองกล้องมองกล้องหน่อย
ลบให้เดี๋ยวลบให้เม็ดไหนเดี๋ยวลบให้
เป็นใหญ่เกินไปอ่ะ
พี่ลบได้ สวยไหมทุกคน ไผ่ไผ่ ชอบชอบตัวเองเวลาไหน
ชอบชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
แต่เราแต่เราแต่เราชอบไผ่ทุกเวลาเลยนะ
อ๋อ
แล้วมาแล้ว
อะไร ไอ้หญิงไปไหนแล้วอะ บอกเขาดิ ไผ่
ซื้อมากินเองหรือเปล่า เอาเอานะมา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 
แต่ถ้าไม่เอาพี่เอานะพี่ พี่ขัดนะ
ไอตอนแรกเราก็ไม่คิดเราก็เหมือนนะ แต่รับรองเลย
บอกเขาดิบอกเขาดิ
เออขอบคุณนะคะ
อ้าวสาให้พรด้วยดิให้พรด้วย
อนุโมทนาบุญสาธุใช่ปะ
เอออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อายุวันนะสุขภาละอะไร
โอ้ย ทุกคน เจนนี่ผมยาวนะ
จะไม่เห็นไง
อะไร เจนนี่ผมยาวไปนู่นแล้ว
อ๋อเจนนี่ ใช่เจนนี่ผมกว่าอย่าง
ถ่ายเจนนี่แล้วไปกว่า
ไปถ่ายเจนนี่
ไปถ่ายเจนนี่ก่อน
เจนนี่ผมยาว
เดี๋ยวเตรียมตัวไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่มากันนะไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่
เอาเฮ้ย
เดี๋ยววันที่เออ
คือกิ๊กกี้
มีวันที่ยี่สิบสามด้วยนะกำแพงเพชรกับพี่ชาลอต ใช่วันที่ยี่สิบสาม
เอา
นี่
พี่จะลาว่ามีธุระพาลูกไปทำธุระหนูเซ็นเป็นลูกได้ไหม
ทุกคนเราแวบให้ดูอะไรแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ไหม
จะจะอ้าว
ฮะ
ไปงานโรงเรียนลูกอะหนูเซ็นยินยอม
ไผ่
โอ้
ไผ่เรามารอไผ่ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเชื่อไหม
จริงเหรอ
เขาไม่ได้มาหาเรา
อ้าวจริง อ้าว
แล้วมันมีคนบินรอบบ่ายโมง
อ่ะใครอ่ะ
ไปแล้วนะอ๋อพี่เบียร์
คนกรุงเทพทวงคืนไผ่หลิวแล้ว
เออ
อ๋อเหรอ
ทุกคนเราเราให้ดูอะไรแป๊บหนึ่งเอาไหมอยากดูไหม
เราต้องเผื่อแผ่
ทุกคนเราให้ดูอะไรแป๊บหนึ่งเอาไหม พอกลับมาเหมือน เดิม
โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวไปแล้วนะ
bye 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 ค่ะทุกคนเต้าจะต้องกลับแล้วเพราะว่ารถมาแล้วครับ
บอกจะไป ใกล้เขาด้วยพี่ไม่เคยเชื่อเขามาจะพาของหนูถ้าพาหนูเดินไปเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเจนนี่เดี๋ยวจะเอา
เอ๋เอามาง้อเอามาง้อเอ๋
ไม่ได้เอามาง้อค่ะเอามาให้กินเฉยๆอย่ามาอย่ามาอย่ามาใส่ร้าย
ทุกเอา อันนี้คนในไลฟ์เต้าคนในไลฟ์
รู้แล้ว Happy birthday นะคะ เฮ้ย
สวยไหมสวยไหม
dolly dolly เอียง dolly วงเป็นวงกลมได้ไหม
ต้าหมุนมาฝั่งนี้หน่อย
หมุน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  หมุนหมุนหมุน
เต้าเขาถามกันว่าหายปวดท้องหรือยัง
ตลก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สิบเก้าเจอกันนะสิบเก้ายี่สิบสามด้วย
ทุกคนเอ้ยเต้าเขาเขาถามว่าเต้าหายปวดท้องยัง เขาถามว่าเต้าหายปวดท้องยัง
หายแล้วอีกนิดนึงจะหายไปจาก หัวใจของเธอแหละ สิบเจ็ดบ้านแกรน
ได้กลิ่นยังจมูกได้กลิ่นเบลลาลีนอะนะเบลลาลีนอะ
ใช่
บ้านแกเหรอ ก็ตามไม่ได้อะดิ
เอ้าไม่ใช่บ้านบ้านแกรนสิ
ปกติเบลลาลีนไปไกลๆอะไปอะไร
ไปรับบ้านแกรน
จริงปะ
ใช่
หรือเขาชวนให้เราไปบ้าน
ไปไปพรวันเกิดให้หน่อย Happy birthday นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
กลัวตอนนั้นหนูเข้าไม่ถึง
ทุกคนเราให้ดูระยะใกล้เลย
วันที่เจ็ดไว้พรให้พี่หน่อย เกิดเกิดเกิดมกรา
อ่ะเดี๋ยวหนูอ่านให้เดี๋ยวหนูอ่านให้
ตอนมกราเข้าไม่ถึง
เกิดที่ผ่านมา
โอ้โหเจ็ดมกรายาวไปว่ะ
ทำไมไม่เห็นมีใครบอกหนูเลยอ่ะ Happy birthday นะพี่ออยมีความสุขมากๆนะคะ
ทำไมต้องเสียงเล็กเสียงน้อย
อะไรเสียงไปแล้ว
เต้าเรา
นะทุกคน
แบบดีๆนะ
เต้าเราเกิดเราเกิด ยี่สิบเจ็ด มิถุนาอวยพรหน่อย
เกิดมกรา แต่กลัวตอนนั้นเข้าไม่ถึงไง
ทุกคนไป ดาราสาว เดินไปส่งไปแล้ว อย่าลืมกินข้าวนะ ขอโทษค่ะเจนนี่ผมยาวอยู่ไหนอะผมยาวเจนนี่ผมยาวเจนนี่ กับ
แอร์พอร์ต
กับแอร์พอร์ต ลงลงข้างล่างอีก
พี่อ้อยแหมพี่อ้อยแหม
เจนนี่ เจนนี่ผมยาว เขาไม่ได้ยินนะฉันเสียใจ เจนนี่พี่อ้อยฝากถ่ายเยอะๆเดี๋ยวเอารูปกับน้องนก
ไม่ไม่ใช่รถอันนี้ไม่รีบไป
ดัง
ล้างแล้ว
เออเห็นไหม
เขาบอกว่าสอนออยู่ข้างหน้า โอเคเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ บ๊ายบายนะคะ
บุยบุ
ก้าวกลับรถอะไรอ่ะ
ย รถ บัสปะ
โอ้เดี๋ยวกลับเองบ๊ายบายนะ
มีถ่ายเราเร็วนะ
กินข้าวด้วยนะ ได้ครับบ๊ายบายนะคนในไลฟ์บ๊ายบายเหมือนกันถ่ายใครอ่ะ
ถ่ายหนูนั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวไปเดินไปส่งตาแป๊บหนึ่งนะ เออละลายแล้ว ทุกคนเดี๋ยวน้องจะขึ้นรถแล้วนะ หนูลืมอะไรลูก
ไม่เป็นไรครับมาผิดอ่ะเดี๋ยวลงไปละ
ปะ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  ไปเป็นเพื่อน
ไม่ต้องตามน้องก็ได้นะคะ
น้องไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวให้ต้าไปแล้วนะทุกคน เราต้องไปข้างล่าง
เดียวหรือเปล่า เขาจะโดนดุหรือเปล่า ลงยังยัง
ยัง ใช่ หนูลงแล้วนะทุกคน จะบอกไงดีวะ ไม่ต้องใกล้น้องมากก็ได้นะคะ
กระเป๋าไหล
อะไร เรามาส่งน้องนะทุกคน
นี่
ได้ไหม
จับหน่อย
มา
ใครโทรมาแม่ ว้าว ฮัลโหลแม่ ฮะ ไม่ได้ค่ะ
ใช่ผิวดีมาก
มันไปอีกฝั่งนึง
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
มันบวกเพิ่มแพงเนี่ย เออ ไม่ได้กลับไปบอกว่าวันนี้รถโปรไม่ได้มานะ ไม่ได้จ้า
เดี๋ยวไปรอส่งน้องนะทุกคน บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยระวังชน มองทางด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนตามไปแล้วนะครับ บุยบุยเดี๋ยวลงแล้วนะทุกคนตามไปแล้ว
แบ่งช่วย